ว่าหนูว่าอย่างนั้นนะ
ครับผมมาแล้วมาอีกวันหนึ่งแล้ววันนี้ที่สิบแปดนะครับกับลุงแว่นร่องกล้าพาเที่ยวนะครับ นะวันนี้ก็พา พวกเรามาที่พี่เท่าเหมือนเดิมนะครับขี้เถ้าเหมือนเดิม เป็นอะไรที่ ลุงแว่นตกใจทุกวันทุกวันเลยว่าทำไมวันนี้ สีสันเริ่มซีดไปรวดเร็วมากนะฮะ ซีดไปรวดเร็วมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ เออเป็นอะไรที่แปลกๆดีเหมือนกัน นะครับก็เตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อมนิดนึง นะเตรียมพร้อมกันนิดนึงแล้วกันเพราะว่าวันนี้ดูแล้วจะไปเร็วนะ <laughs> สวัสดีครับจะไปเร็วนะฮะวันนี้ก็ของ ทีมรถสวัสดิการก็มากันละเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ นะอดถ้าไม่ได้แล้วเมื่อวานนี้ไม่ซีดนะฮะแต่วันนี้เริ่มซีดแล้ว ซีดเร็วมากเลยนะฮะ นะครับกับแปลงภูขี้เถ้านะครับคาดว่าเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะหมดละ นะฮะเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะหมดละ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านตามมาให้ได้นะฮะท่านตามมาให้ได้ นะครับอย่าลืมนะครับ นะภูขี้เถ้ากำลังจะไปแล้ว <laughs> นะก็คงจะเหลือแปลงที่สี่กับแปลงที่ห้านะครับที่จะมีให้พวกเราได้ชมกัน นะเพราะฉะนั้นลุงแว่นก็รีบบอกว่าไม่จำเป็นต้องรอเสาร์อาทิตย์ละ นะครับวันพฤหัสวันศุกร์พรุ่งนี้วันลืนที่อยู่ใกล้ๆก็มาเลยนะลุงแว่นก็บอกได้แค่นี้นะครับ ก็ฝากไว้กับเพื่อนสมาชิกเพจภูหินร่องกล้านะนะครับไม่ทันแน่นะถ้ามัวรอแต่งตัวมัวรอ อย่างงู้นอย่างนี้นะครับไม่ทันแน่ปีนี้มาเร็วไปเร็วครับนะครับมาเร็วไปเร็ว นะครับ ก็มีจุดถ่ายรูปนะมีจุดถ่ายรูปให้กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนนักท่องเที่ยวนะครับนะ อ้าว นะฮะเตือนแล้วนะครับวันนี้สิบแปดมกราคม นะครับ ลุงแว่นเตือนแล้วยังไงอย่าลืมมาให้ได้ อย่าแต่งตัวช้านะฮะแต่งตัวช้านี่จะมีแต่ใบนะเดี๋ยวไปต่างประเทศกันดูไบดูไบนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ให้รีบกันเลยครับแต่งตัวเสร็จคว้ากระเป๋าเดินทางได้เลยนะครับ แล้วพบกับลุงแว่นในเพจครับ